การเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะพื้นที่กรุงเทพมหานครอย่างเดียวเท่านั้นนะคะพัทยาก็จะมีการเลือกตั้งด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่าสื่ออาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยนำเสนอมากนักนะคะ
ครับ
ในพื้นที่ของพัทยาเนี่ย ก็เป็นที่รู้กันว่าก็จะมีเจ้าบ้านอยู่นะพัทยาเนี่ยก็จะมีมีมีบ้านใหญ่
ฮะ บ้านใหญ่บ้านใหญ่อ่า
มีบ้านใหญ่นะคะมีบ้านใหญ่อยู่แต่รอบนี้บ้านใหญ่เนี่ยอาจจะต้องทำงานหนักขึ้น
เพราะมีคนจะมาทวงคืนแล้ว
เพราะมีคู่แข่ง
เขาจะมาทวงคืนพัทยา
เขาจะมาทวงคือทวงคืนจากใครทวงคืนจากบ้านใหญ่เหรอ
ทวงคืน
<laughs> ทวงคืนจากใครไม่รู้แต่งานนี้เนี่ยถือว่าเขาก็ถือว่าเขาเนี่ยเป็นกลุ่มเป็นคนที่ เขาก็มีฐานเสียงอ่ะ
อ่าอ่า
ใช่ไหมจากการเลือกตั้งรอบที่ผ่านมาจากพรรคอนาคตใหม่
ครับ
มาจนถึงคณะก้าวหน้าของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยนะคะซึ่งเขาก็ประกาศชัดเจนว่าคณะก้าวหน้าเนี่ยเขาก็จะ ต้องการจะคว้าชัยชนะในสนามท้องถิ่นให้ได้สนามที่เมืองพัทยาก็เช่นเดียวกันนะคะเมื่อวานมีการประกาศนโยบายของคณะก้าวหน้าค่ะคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจก็ไปร่วมแสดงวิสัยทัศน์ด้วยแล้วก็ผู้สมัครในนามคณะก้าวหน้าคือคุณกิตติศักดิ์นินวัฒนโทชัยหรือคุณบ๊อบนะคะเบอร์สามก็ไปด้วยนะคะคุณธนาธรก็ว่าไปนะคะเรื่องของการพัฒนาแบบในภาพรวมๆนะคะแต่ว่าเรามาดูที่ตัวนโยบายก็แล้วกันนะคะสำหรับคุณกิตติศักดิ์เนี่ยนะคะได้มีการพูดถึงนโยบายแปดด้านของทางคณะก้าวหน้าในการที่จะพัฒนาเมืองพัทยานะคะบอกว่า
ฮะ
มีแปดด้านด้วยกันหนึ่งนโยบายพัฒนาเมืองเร่งจบโครงการขุดถนนให้เร็วที่สุดเพิ่มโอกาสทางเศรษฐกิจในทุกพื้นที่ของเมืองปรับปรุงทางเท้าเชื่อมโยงทั่วเมืองจัดส่งจัดขนส่งสาธารณะครอบคลุมสองคือนโยบายด้านเศรษฐกิจการท่องเที่ยวจัดกิจกรรมนะคะให้ พื้นที่สร้างการมีส่วนร่วมสามนโยบายบริหารจัดการน้ำตั้งหน่วยระบายน้ำพร้อมแก้ปัญหาน้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะกระจายน้ำประปาทั่วถึงทุกบ้านสี่ก็จะมีนโยบายสิ่งแวดล้อมลดปริมาณขยะนะคะห้าคือนโยบายด้านการศึกษา จะจัดให้มีอาหารเช้าสำหรับเด็กปฐมวัยในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กให้มีรถบริการรับส่งนักเรียนจัดสวัสดิการลูกหลานคนพัทยาได้เรียนฟรีมีศูนย์ดูแลเด็กตอนกลางคืนสำหรับพ่อแม่ที่ทำงานกลางคืนด้วยนะคะแล้วก็นโยบายสาธารณสุขเพิ่มศูนย์ฟอกไตของเมืองเพิ่มศูนย์ดูแลผู้สูงอายุมีนโยบายด้านความเท่าเทียมโดยการยืนยันสิทธิของผู้ให้บริการทางเพศหรือว่า sex worker แล้วก็กลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศทางเพศนะคะแปดคือนโยบายรัฐเปิดเผยโดยจะมีการเปิดเผยข้อมูลทุกอย่างให้ประชาชนเข้าถึงได้ค่ะ
ครับพัทยานี่ก็น่าสนใจก็เป็นเมืองเมืองที่มีความพิเศษคล้ายๆกทมนะเพราะว่า
มีความเฉพาะอืม
มีหนึ่งเนี่ยนอกจากคนพื้นที่แล้วเนี่ยมีคนจากนอกพื้นที่
เข้าไปทำงานเยอะ
เข้าไปทำงานเข้าไปทำธุรกิจเข้าไปเป็นพนักงานไปอะไรต่างๆมีธุรกิจกลางคืนมีชาวต่างชาติอะไรเยอะแยะเลยนะครับอันนี้ก็น่าสนใจว่าเออการ
ค่ะ
เลือกตั้งครั้งนี้นะครับจะเปลี่ยนแปลงอะไรขนาดไหนยังไงนะครับกับเมืองพัทยานะ
ค่ะ ค่ะ
คุณธนาธรตอนนี้เนี่ย ก็ดูจะเงียบๆนะ เงียบๆเพราะว่าพอมันมีเรื่องไอ้ที่ดงที่ดินอะไรที่ราชบุรีเนี่ยแกก็ไม่พูดสักแอะเลยนะ เออแกก็
ให้คุณแม่มาพูด
ให้คุณแม่ออกมานะไอ้แม่ว่าไปละกันนะผมไปพูดเรื่องการเมืองเรื่องที่ดินไม่ถนัด
อืม
อะไรประมาณอย่างนั้นนะ
ค่ะ
ต่อไปคนอื่นบอกโอ้นี่ถ้าเป็นผมนะผมไม่ให้แม่ผมมาเหนื่อยหรอกผมจะต้องออกหน้าเอง นะเรื่องอื่นผมยังออกหน้าได้เลยเนี่ย
อืมอืม อืมอืม
นะเรื่องพัทยงพัทยาเนี่ยยังออกหน้าเลยแต่เรื่องราชบุรีเนี่ยผมไม่ถนัด
ค่ะ โอ้ใช่
<laughs> นะ
<laughs> เพราะมันคนละจังหวัดกันคนละพื้นที่กัน
คนละจังหวัดกันนะ นะ